ผัดซีอิ๊วจ้ะทุกคน เราไม่มีคะน้าเราก็ใส่กะหล่ำไปนะคะ ผัดกระทะใหญ่มาก จะผัดสองกระทะนะคะเพื่อนๆ เราจะให้เกรียมๆหน่อยให้มีกลิ่นหอมไหม้ก้นกระทะนิดนึงนะคะ ทุกคนผัดซีอิ๊วถึงจะอร่อย โอเคป่ะทุกคน ไม่จำเป็นจะใส่แต่คะน้านะคะทุกคน เราไม่มีคะน้าเราก็ใส่กะหล่ำไป ว่าไงครับ
มัน
อะไร อะไรลูก
กิน
อ๋อ ผัดก๋วยเตี๋ยวครับ โอเคไหม ผัดซีอิ๊วลูก ผัดซีอิ๊วครับ
อยากกินแล้ว
อ่ะ <laughs> รอก่อนสิครับ อยากกินแล้วผัดว่าอีกละ โอ้ย ลูกหลานเหลนโหลนทั้งหลาย โอเคนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะ กินน้ำกันบอเพื่อนๆ ใส่หมูบดใส่ไข่ค่ะ เพื่อนๆจ๋า โอเคเด้อ ข่อยพัดมือเดียว เดี๋ยวมันสิติดก้นกระทะ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ